บุฟเฟ่ต์จังไหนเด็กเกษตรสปาคือเก่าแล้วจ้าสาวปลาบอกว่าคุ้มอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าคุ้มอีกแล้วบอกคุ้มอีกแล้วเราบ่เคยคุ้มหรอกจ้าฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีจ้ามามาจ้ามากินก๋วยจั๊บกันด้วยจ้าโอ้บ่มีจ้ากินทุเรียนจ้า
พี่น้องเอ้ยว่าสิเว้าเองบ่รอดดอกจ้าเบิ่งแต่แม่สิพามากินบุฟเฟ่ต์กันยังว่าพามากินก๋วยจั๊บเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเอ้าสวัสดีจ้าสวัสดีอย่างเป็นทางการจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปานเนาะจ้าสิพาไปกินบุฟเฟ่ทะเลเดือดพร้อมกับบุฟเฟ่ทุเรียนจ้าพี่น้องจ้ากินแบบบ่จำกัดเวลากินจุกๆฉ่ำๆเลยจ้ะพี่น้องพีแต่บ่มีปัญญากินของเพิ่นนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยเบิ่งติล่ะทุเรียนอันนี้คือหยิบได้เองหยิบได้แบบตามใจชอบเลยจ้ะพี่น้องจ๋าผู้ใดอยากกินผู้ใดไปหยิบเอาเองเลยพี่น้องจ๋ากุ้งก็สิมีแบบตัวเป็นๆแบบนี้เลยจ้ะหรือว่ามีแบบนอกน้ำคงน้ำแข็งปูมาปูหน้าปูทะเลปูดองปูมีสุอย่างสิ่งสุอย่างจ้ะพี่น้องโอ้ยสาวปลาละสะออนหลายจ้ะมาเบิ่งโซนอาหารกันจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งโซนอาหารก็หลายคือกันจ้ะของกินเล่นกินหัวผลหมากหลากใหม่จ้ะพี่น้องจ้าอันนี้สิเป็นโซนผักเนาะจ้ะที่กินกับหมูกระทะเนาะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้สาวปลาบ่ได้เอาหม้อหมูกระทะจ้ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งหมูหมาเป็ดกาไก่มีครบจบที่เดียวจ้ะพี่น้องจ๋าป้าดสาวปลาละสะออนพิษแต่บ่มีท้องใส่ของเพิ่นนี่ล่ะจ้าพี่น้องเบิ่งติละจ้าจักว่าเท่าใดตู่จ้ะพี่น้องเบิ่งติละปูองปูอัดจะมีหอดคงหอดไข่ได้จ้ะหมูสไลด์หมูสามชั้นหมูหมักป้าดมีสุยางจ้ะพี่น้องจ๋าสบายนางสามสิบกลีบจ้ะพี่น้องตัดภาพมาทางนี้จ้ะพี่น้องกุ้งชีสมีพนักงานย่างให้ช่ำๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋าของกินเล่นจ้ากะสิประมาณนี้ละจ้ะพี่น้องมีผัดปงผัดปูน้ำจ้ะปูม้าแบบกันซ้ำๆซ้ำๆ <laughs> เอาสาวปลามาสั่งย่ำจ้ะพี่น้องจ๋าย่ำกะสิมีพนักงานเพิ่นคนให้ใหม่ๆเนาะจ้ะกุ้งแช่น้ำปลาหอยนางรมจ้าพี่น้องจ๋าจักว่าเลิศบ่เลิศมีหอดไก่บับจ้ะพี่น้องนี่เบิ่งติละสู้ทรงสู้สิจ้ะพี่น้องเบิ่งไก่บับก็มีจ้ามาดูทุเรียนจ้ะพี่น้องทุเรียนนี่เลิศอีหลีเลิศบักคักบักแน่สาวปลาสิคุ้มบ่ละมื้อนี้ <laughs> เบิ่งล็อตแรกไปคนเอาตั้งแต่บักทุเรียนเพิ่นมาจ้ะพี่น้องจ๋าแนวอื่นบ่กล้าเอามาย่านกินบ่เบิดจ้ามื้อนี้มาก่อนสิกินของหวานเนาะจ้าสาวปลาขออนุญาตกินของคาวก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าย่างกุ้งกันฉ่ำๆเอ้าเทกุ้งลงแล้วเรียบร้อยพอพอละกินบักทุเรียนก่อนละ สาวปลาว่าเย็ดตูดเด้อสาวปลาว่า <laughs> แต่ว่าสาวปานั่นขออนุญาตกินของคาวก่อนเนาะจ้ะเพราะว่าถ้ากินของหวานก่อนน่ะสาวปาสิบ่อยากกินของพวกนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ก็เอากุ้งมาแบบเบาๆซอฟต์ๆเนาะจ้ะประมาณโลเดียวซ้ำนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้าอยากจะบอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้เลิศมากจ้ะแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ากุ้งดองสาวปลามาจานหนึ่งนะจ๊ะกระเบิดไปเป็นที่เรียบร้อยเบิ่งพี่น้อง กุ้งคือหัวมันกุ้งฉ่ำๆเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งยันพ่อพ่อน้องเปียโนกินก่อนจ้ะเอาบักทุเรียนมาไว้ทั้งข้างเลยจ้ะพี่น้อง ไอ้แล้วก็ไปหาของกินเล่นจ้ะพี่น้องจ้ะสาวปาบอกว่ากินของข้าวก่อนจังกินของหวานโอ้ยมาเลยเขาได้เบิดว่าซั่นว่าเขาสิอยู่ฮอดเที่ยงคืนเลยมันว่า เอ้ามันสิเที่ยงคืนอีหลีปานนั้นบ่คนสาวป่าว่ามันก็สิกินซ้ำอิ่มนี่ตัวเนาะอยากสิบอกว่ากุ้งคือแซ่บมากเพราะว่ากุ้งมันสดจริงนะนะพี่น้องจ๋ากุ้งก็คือตักขึ้นมาใหม่ๆเลยแบบดิ้นดึบๆดึบๆเลยจ้ะอันนี้สิเป็นจานยำนะจ๊ะที่สาวป่าไปสั่งมาอืมยำทำใหม่ๆแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋าตัดภาพมาที่กุ้งหมดเป็นที่เรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ๋าสาวปลากะสิย่างปงย่างปูอันนี้มันเดินปูหยังนี่จ้ะพี่น้องผู้ใดรู้กะคอมเมนต์มาบอกแน่น้องเปียโนบอกว่าปูหน้าพะนะวะ <laughs> สิมาปูหน้าหยังข้าสาวโตบักใหญ่นึงจ้ะพี่น้องโอ้ยที่แรกก็ว่าสิกินนั่นถ้ากินย่างปูย่างปลาหมึกก่อนยังสิกินบักทุเรียนป๊าดอดใจบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะมันพูใหญ่เบิ่งป๊าดเนื้อบักทุเรียนคือเลิศอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บเนื้อละมุนเนื้อแบบเนื้อครีมครีมเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> สาวปลาเว้าไปสาวปลาก็อยากกินอีกแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ยข่อยเป็นอีหยังกับบักทุเรียนนี่ตอนอิ่มๆนั่นเอ้ยคิดว่าปีหน้าพุ่นละจังพ้อกันบักทุเรียนว่าซั่นว่าแต่ว่าบ่ทันผ่านไปพอมื้อจ้ะพี่น้องเมืองอยากกินอีกแล้วจ้าเบิ่งเนื้อเม็ดมันจ้ะพี่น้องเม็ดน้อยๆเนื้อทุเรียนอุ้ยฉ่ำเวอร์พี่น้องจ๋าโอ้แต่ว่าอย่ามาคาดหวังนำสาวปลาเด้อมื้อนี้ <laughs> สาวปลากินบ่ได้หลายจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งกินมักทุเรียนไปสามในจ้ะพี่น้องเบิ่ง <laughs> ได้หาแนวตัดเลี่ยนละจ้ะ <laughs> ได้กินบักมังคุดตัดเลี่ยนไปจ้ะพี่น้องจ๋ามังคุดก็ช่วยได้ดีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าผลหมากรากไม้เพิ่นหลายคักจ้ะพี่น้องจ๋าเอ้ากินหมากมังคุดแล้วเรียบร้อยแมงดาเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะหันไปพอพอไปลักเอาบักทุเรียนมาอีกแล้วจ้ะอืมอ้ายเรานี่จัดหนักจัดเต็มอีหลีสาวปากันนักสู้จ้ะพี่น้องจ๋าเอามาลุยปูต่อจ้ะแต่ว่าปูอันนี้บ่ค่อยสดปานใดนะจ้ะพี่น้องจ๋ามันบ่ค่อยมีเนื้อหรือว่าสาวปลาปิ้งอันแห้งโพดหรือจังใดจ้ะพี่น้องหาเนื้อมันบ่พอมันน่าสิบ่สดแห้งล่ะจ้ะพี่น้องเออแต่ว่า <laughs> มันแม่นปูอลาสก้าบ่นี่แต่ว่าถ้าว่าปูอลาสก้ามันคือสิตัวน้อยแต่หรือตัวน้อยมันติพี่น้อง เจ้าค่ะผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะอ้าวสาวปลาสู่ของหวานยกที่สองต่อไปมาต่อด้วยบักทุเรียนจ้ะพี่น้องไปเอาบักทุเรียนมาอีกสามเม็ดจ้ะพี่น้องจ๋าสามในจ้ะอันนี้จะเป็นทุเรียนก้านยาวเนาะจ้ะพี่น้องสาวปลาหลงไหลติดใจทุเรียนก้านยาวจ้ะเนื้อแห้งละมุนแห้งบ่หวานแห้งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเอากินทุเรียนแล้วเรียบร้อยมากินบักสละต่อจ้ะน้ำจิ้มเพิ่นน้ำแจ่วเพิ่นคือโลดบักคักบักแน่จ้ะพี่น้องเอามือนี่สาวปลากินไปเบิดไปแปดเม็ดจ้ะพี่น้องสู้บ่ไหวพอน้องเปียโนเบิดสิบสอง สิบสามเม็ดนี่ละจ้ะพี่น้อง